สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะกับบ่าวอีสานสายล่าครับ อีกคลิปหนึ่งครับมื้อนี้ หมายบุรีรัมย์ครับสตึก บ้านพี่ซ้ายครับผมบ้านพี่จ้ากบเนาะ บรรยากาศครับผม ทีมงานเขากำลัง พากันเตรียมหม่องเนาะ เตรียมหม่องเตรียมไม้ เตรียมเพนียดครับมื้อนี้ เบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิมานบ่แต่ว่าบรรยากาศบ่เป็นใจปานใดครับมื้อนี้ เนาะอาจารย์เนาะลมแห้งครับ ทักทายครับนี่อาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นมาอาจารย์โยครับสวัสดีครับผม มื้อนี้เอามาจากต่อครับ ต่อเดียวเนาะ จัดบ่ในมื้อนี้
จัดอยู่จัดอยู่
จัด โอเคครับผม แล้วก็อีกอาจารย์หนึ่งเนาะครับผมอาจารย์หยังเนาะครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นะครับ
จานตามครับ
อาจารย์ต่ำเนาะแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับมาใหม่อีก
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์
จานหลอดครับ
หลอดเนาะครับเนาะสายต่อดินผู้หนึ่ง
ครับ
โอ้สายต่อดินนี่บ่ครับ นี่โอ้สายต่อดินผู้เดียวเด้อครับมือนี้
จังสิได้ต่อจังสิได้นั่งเบิ่งนะ
จังสีดีต่อ <laughs> โอ้ต่อหลายเลยเนาะ
สภาพ
แล้วก็นี่ครับผม ผู้นำทีมงานครับพี่ไส้สวัสดีครับผมพี่จ่ากบเนาะ กำลังเพียดเพนียดครับผม สุดยอดครับมือเดียวมาจากต่อครับนี่
เอามาสามเอานกไม้มาแอบนำหนึ่ง
ออกมา โอ้มาสามนกไม้หนึ่งเป็นงานสอง
เป็นงานต่อ
ครับผมกำลังเพียดเพนียดเนาะ นี่แหละครับเฮ็ดแบบฟ้าวๆได้นี่ อันนี้ใบยังครับนี่
ใบแก้วครับ
โอ้ใบแก้ว
ใบดอกแก้วมันเป็นดอก
โอ้หมูอยู่เฮียนเฮาน่ะ แล้วก็ไปทักทายเนาะทีมงานทางอาจารย์ทางจัตุครับผมอาจารย์ชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เอามาจากต่อครับมื้อนี้
เอามาสองต่อครับมื้อนี้
ต้องจัดได้เนาะอาจารย์มื้อนี้
ต้องจัดตัว
นี่อ่ะ
เป็นว่ามันต้องหมาน
แต่ว่าครับเพนียดคือว่ามีแบบใหม่
มาทางไกล แบบไหมนี่ครับ
โอ้เนี่ย
แม่น
เพนียดบ่วงบ่ครับนี่
บวกหู
โอ้นี่ครับมื้อนี้แหละ
อันนี้ เฮ็ดสูตรเจ้าของว่าเป็นสูตรคนอื่น
ลองเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะเพื่อดัง
สูตรมันเด้
เพื่อหมานครับลองเบิ่งครับ
ตัวอย่างครับ
แล้วก็ขาดบ่ได้ครับนี่ อาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งครับปรมาจารย์ใหญ่เฮาสวัสดีครับผมตาแน่นเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
มื้อนี้เอามาจากต่อครับ
เอามาต่อเดียวมื้อนี้เอามาต่อเดียว
ต่อเดียวเหมือนเดิม
เติมเหมือนเดิมมื้อนี้สิจัดอยู่มื้อนี้
เจ้าหินบักหินบ่ครับนี่
บักหิน
นี่ครับผม นี่แหละครับนกต่อคู่ใจของตานะขันบ่มีบักนี่ก็บ่มา
บ่มีมื้อนี้ก็คือบ่มา
<laughs> ขาดบ่ได้อีกนี่ครับอีกท่านหนึ่งเนาะอาจารย์ เบิร์ดเนาะครับเนาะครับผมตอนหนึ่งคือกัน
ตัวหนึ่งครับ
นี่ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับนี่ตาน้อยครับผู้เคยมันตลอดเลยครับตานี่ เมื่อนี้เอาวะนี่
เอาตัว
เนี่ยต้องจัดเนาะตาเนาะ
จัดบ่จัดบ่ได้หรอกมัน
ครับผมแล้วก็นี่เซียนใหม่มาอีกครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเบ้ายังครับนี่
บ้าวซับครับบ้าวซับ
เบ้าสับเนาะมือเอาจักต่อครับ
เอามาตัวเดียวครับ
โอ้ต่อเดียวใส่แล้วครับโอ้นี่โอ้เพนียดตัวงามเลยตัวเดียวที่บ่าวอีสานมักครับเพนียดตัวนี้ สุดยอดเลยครับเทน จักกุกครับตัวนี้
นกริ้วครับ
โอ้นกเลี้ยวเนาะ
แม่น
มือนี้จัดคือกัน
ครับ
ครับผมครับผมใส่อะไรอีกท่านหนึ่งไปทางไหน โอ้เขาป้าเด้ ของน้ำบ่ เอาจังไดก็ทารุ่นเนาะบ่าวอีสานขออนุญาตอันเกียรติพะเนียดมันครับผมเนาะอาจารย์เนาะเนาะตา เดี๋ยวถาเบิ้งครับมือนี่สิมานบ่ตาเนาะ ทีมงานเฮากำลังนี่แหละครับเริ่มแล้ว
มันนกหลายตัวนี่ว่าลำไม่ฟังได้ความนี่
มือนี่ ครับครับ เดี๋ยวขอเพียดพะเนียดสักครู่ครับเจ้าเลี้ยวครับผม
สายเสด็จตั้ง
เดี๋ยวติดตามครับมือนี้สิมานซ้ำใดอาจารย์ท่านใดสิมานก่อนกัน โอ้แต่เหลืออีกอาจารย์หนึ่งเนาะ อาจารย์คู่สนครับที่ว่าผมมากับเล่าอยู่บ้านดานเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเราสิมาอีกเทียนหนึ่งครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิถ่ายเบิ้งเรื่อยๆครับผมมือนี้ รายงานเรื่อยๆครับนี่แหละสภาพไม้มือนี่ นี่ครับตามนี่เป็นป่าอ้อยเนี่ยป่าเขาเนี่ยนี่แหละแต่ว่าลมแห้งครับพี่น้องมือนี่ ต้นไม้ก็หลายอยู่ครับ สิได้พ่อกันใส่อยู่ดอกมือนี่10 บวกครับมือนี่นกตัว10 ตัวขึ้นนะครับ หลุนเบิ้งครับ เปียดพะเนียดสักครู่ครับผม ไปแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่ออกไปแล้วครับ
อาจารย์สนบ่ได้อยู่
คนละครับกำลังแยกย้ายกันโอ้โหน่ะพายกันไปอากลากอากลากไปแล้วครับ สุดยอดครับมือนี่
ว้าย
ถาเบิ้งเนาะพี่น้องว่าไผสิมัน แต่เหลืออยู่รถแน่ประมาณ
ว่างทั้งหัวเนี่ย
5-6 คนกับบ่าวอีสานกับว่าได้เพียดพะเนียด
อยู่นี่เห็นอันเดียวเด้
ให้ผู้เฒ่าก่อนครับผม มือนี่ ให้ผู้เฒ่าจัดก่อนเลยครับเดี๋ยวเฮาที่หลัง เพนียดกับว่าได้เพียด คือเอาสั่นเลยเนาะใบแหงสั่นเลย
อย่างเนาะบ่มีคนไป
นี่ เจ้าเลี้ยวครับผมโอ้ ท่านได้เพียดด้วยครับ
บ่ต้องนั่นไป มีสำรอง
เจ้าเลี้ยวครับผม
เกี่ยวเสียบข้าวเดียว
รอลุ่นมือ
มันอยู่ซื่อไว้มัน
ไอ้ไปไสครับนี่ขึ้นไปทางไหน
นี่มันจะไปใส่ตรงนี้
แถวนี้แหล้วเนาะ
ไปไกลหรอก
บ่ไปไกลดอก
นกมันต้องอยู่ตรงมอง
พอดีสิได้ ถ่ายคลิปน้ำละ ทีมงานเขาว่าไปหมานก่อนเนาะอาจารย์ไปไสครับนี่ อาจารย์โยเนาะ
จอดข้างทางมันนึงเก็บใบกับที่นรกก็พอดีแล้วเนาะ
ครับผม เอาถาเบิ้งครับมือนี้เนาะว่าสิจัดป่ะมือนี้สิเด็ดซ้ำใดนะผมรอลุ่นครับ เอาพี่น้องครับผมกำลังไปกันครับ อาจารย์ออกก่อน
มาเลยครับเอ้ยมันมือนี่
มือนี่โอ้บรรยากาศดีเนาะอาจารย์เนาะมือนี่
ไปเดี๋ยวไปกินขาแล้วครับมือ
นี่ครับเจ้าเลี้ยวเอาไม้อิหยังกูครับเพียดมือนี่ จักสิคือว่าดอกลองเบิ่งพี่น้องอาศัยดวงครับมือนี่อาศัยความหมาน ของหมู่เพิ่นได้ขึ้นแล้วครับ ของหมู่ผม <laughs> ยังวันกำลังหาหม่องเนาะอาจารย์เนาะ ไปบ่เป็นหยังครับให้ผู้เฒ่าออกก่อนแหละมันยังดี ของอาจารย์เพนียดแบบใหม่เด้อมื้อนี้ อยู่ในการทดลองงานบ่อาจารย์
แม่นครับ
อยู่ข้างหน้าก็เป็นผีกบแล้วก็ อาจารย์โย่เนาะกับอาจารย์ตั้มครับผม รุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งมานี่ ต้องมีแหละครับว่า ความหมานเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ต้นสะเดาหมอเด่นเห็นว่า ไปว่าอาจารย์น่ะนั่นต้นสะเดา เพื่อสิเอาใส่
เราอันนี้ นกอันนี้บ่มักต้นนั้นปานใดบัดนี้
บ่มักสะเดาติ
บ่มันคนละนกไอ้เพิ่นเรียกคนละอย่าง
โอ้ต้องมักแห้งๆ
ต้องมัก
เพนียดหมู่นี่ต้องเห็นเขาเฮ็ดเนาะ
แม่น
สิมักเป็นต้นแห้งครับส่วนมาก เอารุ่นกันยาวๆเด้อพี่น้องไอ้มือนี่ถือว่าเป็นสารคดีเนาะอาจารย์เนาะ
ต้นไม้บ่หนา ไม่บ่หนา แม่นครับแม่นครับ
ของการต่อนก ของคนรักนกเฮานะครับผม อยากให้
อยากให้ทีมงานมาทุกคนเลยครับ
ครับ แมนครับผมขอให้หมานทุกท่านนะครับมื้อนี้ อยากให้ได้ชมบรรยากาศนะครับที่บ่าวอีสานมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บ่อยากให้ ตัดแบบว่าไว้ครับผมอยากให้เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวแน่ครับผม ลุ้นเบิ่งครับ ไป มื้อนี้เฮาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
หาหม่องกันครับเดี๋ยวรอลุ้นครับ เอาพี่น้องครับเจ้าเลี้ยว ใส่ไว้นี่ครับ นี่เนาะเพนียดครับ ลมแห้งครับมื้อนี้สิเป็นจังไดถาลุ้นมั้งครับผมติดตามครับ รอลุ้นเบิ่งนกปลายังพันได้ขันครับ แต่ว่าของอาจารย์ เขาแล้วครับท่านหนึ่ง ภาคอีสานหัวจะใส่แล้วครับถาเบิ่งนะครับผม ยางไกลแน่ครับอู้นนะพี่น้องไกลๆครับเลี้ยวไป รอลุ้นครับผม ติดตามมาครับสิมีนกมาหาบ่เดี๋ยวเลี้ยว สีคันให้บ่มือนี่ ลุ้นเบิ่งครับผม
ป่าบ่กล้าพี่น้องเอ้ย เจ้าเลี้ยวเอิ้นโดนแล้วครับ นี่นกป่าอยู่เทิงหัวผมนี่ อยู่เทิงต้นนี่ครับ เจ้าเลี้ยวก็เรียกอยู่ครับอยู่ใกล้ๆครับบ่ไปเลยครับ ลมหัวตะนิ่งครับนกหัวตะขึ้นคันครับผม เอาลุ้นเบิ่งครับลุ้นเบิ่ง ว่าสิเข้าบ่ครับ ติดตามพี่น้องติดตาม สู้กันอยู่เทิงปลายไม้ครับ บ่ไปหาเจ้าเลี้ยวครับ บินหนี บินหนี
โอ้พี่น้องเอ้ยยางจนเมีย <laughs> มาเจออาจารย์โยครับเป็นไงครับผม
บ่คือ
บ่คือครับ
บ่ห่มทำ
บ่เข้านะ
บ่เข้า
ไล่ดีครับแต่บ่รวมครับ
บ่รวม
ของผมก็หา6ตัวเนาะ มาไหม บ่เข้าพ่อตัวบินเจิดไปเจิดมา
ไปจนมาเห็นอยู่ที่ไตรไปมา
ครับ โอ้ เอื้อนจนว่านกกระต่อก็ได้ ไม่ก็แห้งเบิดครับจักได้ต้นนี้ยังมาเพียด เพิ่นบอกเขาถ่ายอันนี้ดิ นี่ครับทีมงานกำลังขึ้นมาเนาะเดี๋ยวถ่าเบิ่งครับสิมีอาจารย์ท่านใดหมานเนาะ รอลุ้นครับผม เดี๋ยวสิย้ายไม้แล้วครับหม่องนี้บ่คือครับผม
นี่หนักของเดิมน่ะ
เป็นไงครับหมานบ่
ไม่มาดอกลมเรงมันเสียงของละต้นน่ะมัน
ไปไสอีกบ่เด้
กำลังผ่า
ไปไหมเนาะ
ไปไหม
ครับผมไปพี่น้อง ขอบคุณครับอาจารย์ชัยครับเดี๋ยวเขาไปหม่องไม้มื้อนี้
ยัง
กำลังย้ายไม้เนาะ
แม่นครับ
คือว่าไง
เขาว่าเหยียบว่าครับ
นี่แต่เรียกควายตะเหลี้ยวมาให้กันแม่ไรตะเหลียวมาหากันวันนี้ไหม
โอ ย อีกแล้ว
เขาสองเทียว่าเหยียบไหม
เหลียวหอดสองตัวนี่โอ้ย
ของตาแล้วเขาติ เอาย้ายไม้เนาะตาเนาะ
ทำเขาละเหลียวมาเนี่ย
เดี๋ยวเราลุ้นต่อไปครับ
ดิ้น
อีกคือว่าไปอีกก่อน เอาพี่น้องครับ เจ้าเลี้ยวเนาะไม้สอง สิขันบ่รุ่นเบิ่งครับ หมองไส้ก็บ่ดีปานใดดอกพี่น้อง มันนั่นเลือกบ่ได้ครับ อาจารย์หลายท่านเนาะจักสิใส่หม่องใดครับก็เลยเอาจังซี่แหละครับหมู่ผมมีไม้ส้าวเนาะ รุ่นเบิ่งครับสิขันบ่ขันลมก็แห้งเกินไปครับมื้อนี้ โอ้อุปสรรคหลายอย่างอีกแล้วครับ บอกเป็นทีมยามใดแม่นแหละตลอดครับ ถ้ารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามครับ นกปลาบินมาจับ ต้นยูคาใหญ่นี่ครับ เจ้าเลี้ยวอยู่ข้างล่างนี่ครับ โอ้นกปลาเสียงใหญ่ครับ นี่ครับอยู่ซื้อกลางๆต้น สิเขาหาเจ้าเลี้ยวว่าเจ้าเลี้ยวเรียกอยู่ครับ แล้วพี่น้อง จับนี่ครับงานี่ครับปลายนิ้วนะครับ ลงต่ำกว่าเก่าแล้วครับ โอ้เสียงดีเสียงดีพี่น้องตัวนี้ เสียงกลางไปใหญ่ครับ เจ้าเลี้ยวใส่อยู่อุ้มดำๆเนี่ยพี่น้อง ข้างล่างต้นอยู่ข้างครับ บินลงมาต้นนี้แล้วครับผมต้นข้างๆครับ เลี้ยวดึงแล้วครับ เสียงใหญ่ครับนี่ อยู่ต้นนี้เจ้าเลี้ยวอยู่ต้นนี้ครับ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง มาสองตัวครับ ตัวหนึ่งบินเข้ามาครับมันเลยลงมาน้ำกัน เราลุ้นเบิ่งครับอันนั้นเต้นมาแล้วครับ มาสองตัวครับผม เจ้าเลี้ยวสิดึงเอาได้บ่ครับมือ ตัวใดเป็นตัวใดเนาะบัดนี้พี่น้อง เจ้าเลี้ยวอยู่ต้นน้อยครับนกป่าอยู่ บินมาแล้วครับ รวมต้นแล้วครับ
เจ้าเลี้ยวคู่ไซ พี่ครับบักเสียงใหญ่อยู่ต้นพี่ครับ เสียงใหญ่ก็มาแล้วครับโอ้เสียงใหญ่อยู่ปลายต้นพุ่นครับ เอา ตัวใดเป็นตัวใดครับโทรเขามาที่หลัง ท่านได้ปากครับ ปล่อยแต่เจ้าเลี้ยวเห็ดอยู่ตัวเดียวเนาะป้าบ่คึกครับ นั่นนะครับโดดมาอีกแล้วครับ เสียงใหญ่โดดมาอีกแล้ว เอาติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปครับ เดี๋ยวถ้าสรุปครับผม ว่าสิมานหรือบ่มานนะครับ ติดตามครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่เป็นตะคือครับเลยหนีมา หาทีมงาน ครับผม คือบ่อาจารย์ กินเขาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ หิวเขา
ของผมกับเขาสองตัวแต่ว่ามาบ่ปากพ่อตัวเขามา
พอตัวนี้แหละตัวไม้เลยตัวที่แรกที่ได้นี่นะ
ครับ
มันโดนเด้เขาเหยียบ
นี่ครับอาจารย์สนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็พ่ออาจารย์สนสวัสดีครับผมหมานไปครับเนี่ย
บัว
โอ้ย
หมานตะล่ม
มาที่หลังบ่
หมดไม่มีหรอกกัน
ท่านได้เข้าเดี๋ยววะ
ไปจับนี่มัน
ครับ
นี่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดหยดๆนี่ถ้าถือกระปุ้นมันบ่อยู่นี่
โอ้บ่ผ่าน ลมก็แห้งเกินไป
ผมไปใส่ต้นนี้หน่อยคือผมว่าผมเห็นแต่ไปจับแล้วก็
นี่ คุณแผนมาครับนี่
แม่นครับยางเขามาคู่ปากติดตะข่ายออกกลับไปขึ้น <laughs> อยู่7-8เทื่อผมว่ามันบ่หาวมันบ่ได้เด้มื้อนั้น
กินเขาวดิไอ้
กินแล้วครับ
โอ้พี่น้องกินเขากันเด้อครับผมเดี๋ยวลุ่นเบิ่งคอนแรง
บ่หาวบ่ได้ ว่าผมว่า
อาจารย์เป็นไงครับ
มื้อหลังสิไปเอามามันกำลังสิบินออก
บ่คือเลยน่ะ
ลมแห้งคน
มือใดมือเก่าครับว่าจะมาแม่นแหละ ตลอดครับตลอดม่วนตลอด เอ้าเดี๋ยวพากันกินเขากันครับผม เดี๋ยวจังลุ่นเบิ่งพรคำอาจารย์ทางจตุ ทีมงานอาจารย์ใช้เพิ่นก็ อยู่ฟังพุ่นครับ
อันนี้มันแข็งหมด
บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดหมานบ่เดี๋ยวถ้าลุ้นน้ำเพิ่นเบิ่งครับผมติดตามครับเรื่อยๆ เอาพี่น้องครับ แผนนี้เป็นแผนสุดท้ายแล้วอีหลีครับผม เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งครับสิมีนกมาบ่ นกเพนียดก็ มันเข้ามาบ่สู่ครับผม สิลองต่อดินเบิ่งเนาะ เพื่อหมานครับ ลุ้นเบิ่งในบ้านอีสานนี่นั่งอยู่นี่นะครับไก่อุ้มเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับถ้ามีนกมาเนาะ ติดตามกันเบิ่งครับผม
เอาละครับ นกป่าเขาเทิงเจ้าเลี้ยวเทิงต่อดินครับ เจ้าเลี้ยวนี่อยู่หลังผมครับผม นี่ครับนก ต่อดินอยู่นี่ครับ เจ้าเลี้ยวกับเขาเอื้อนครับผม แต่บ่สามารถสิถ่ายเบิ่งได้ครับบ่าวอีสานขยับบ่ได้ครับผมย่านนกเห็น นี่ครับอยู่เทิงต้นนี้เนาะ เสียงกลางไปใหญ่ครับผม คู่ดีครับ มาหนีแล้ว ลุ้นเบิ่งพี่น้องสิลงบ่ ลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นครับ ไปอีกแล้วครับต้นพุ้นครับ อดได้บ่ โอ้คู่ดีอยู่พี่น้องตัวนี้ คู่ดีครับคู่ดี แต่อยู่สูง จับต้นพูนครับ ทางเจ้าเลี้ยวกำลังเถียงกันอยู่ครับผม เป็นตะลงมาพี่น้องลุ้นเบิ่งครับ ลงแล้วครับลงมาลงมาโอ้ย จับต้นพุ่นครับ ลงต่ำเรื่อยๆครับ บินมาต้นนี้อีกรอบครับ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วครับ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วครับ ลงแล้วลงแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไปเอาพี่น้อง เต็มข้อครับผม เต็มข้อเต็มข้อพี่น้อง เรียบร้อยครับ เสียงกลางเป็นไงนะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานจับดีๆสักครู่ครับ เรียบร้อยจดได้นะครับผมคู่ดีอยู่ครับตัวนี้ เกือบ10 นาทีครับตัวนี้ นั่งทา เจ้าเลี้ยวกำลังเถียงกันอยู่คุณครับ บ่รู้สิลงหาวะ เอาถาเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ที่แน่ๆหมานมาแล้วครับ1 แต้มครับผม สูตรดั้งเดิมนะครับของบ่าวอีสานครับ ยังบ่ทำให้ผิดหวังนะครับผมติดเต็มคอครับนี่ เรียบร้อยครับลงมาคู่ได้ 2-3 คำนะครับผม เสิร์ชไปเสิร์ชมาบาง10 กว่ารอบครับนี่3 ต้น แล้วก็โดดลงนะครับ เอาเด็ดๆนะครับผม เดี๋ยวรอรุ่นเจ้าเลี้ยวครับ อีกเทียนึงเนาะกำลังเถียงกันอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บบ่วงก่อนนะครับผมเก็บนกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นกับทีมงานอีกเทียนึงเนาะ เอาพี่น้องครับนกปลาบินหนีแล้วครับ จับอยู่ต้นอยู่ค่าใหญ่บุญครับคนละทีบ น่าจะเป็นนกแม่ครับครูตัวนี้ละมั้งครับ เอาเดี๋ยวเอานกลงก่อนนะครับผม ทีมงานเพิ่นก็ บอกว่าเอานกลงแล้วครับ ไปพี่น้องเอานกลงกันครับ เดี๋ยวจังสรุปผลงานสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะว่าผู้ใดสิมานอีกนะครับ ติดตามครับผม นี่ครับพี่น้อง สายต่อดินของอาจารย์เนาะ ข่ายเดียวกันกับบุกล้วยเนี่ยครับพี่น้อง แต่พี่น้อง หูจักบุกล้วยเนาะ นกที่ว่าบ่าวอีสานเอาผสม ข่ายเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มองเดียวกันเลยครับ โอ้ยอยอยอ ตื่นผมบ่ เจ้าเลี้ยวก็โอ้ทำเต็มที่อยู่พี่น้อง ยังขึกอยู่เลย <laughs> เลียกับนกอายเพิ่น นี่ ตัวนี้ โอ้เป็นไหนเนาะครับ บ่เหยียบ โอ้ยนกตัวเพนียตัวหญ้าครับต้องต่อดินพี่น้องจังสีได้ครับ เบิ่งเหรอ ต่อดินแป๊บเดียวเองครับต่อเพนียดเป็น2 ชั่วโมง อ๋อถ้ารุ่นกับทีมงานอาจารย์ชัยน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พวกตาเพิ่นสิมานบ่นะครับผมรอรุ่นครับเพิ่นกำลังสิขึ้นมาครับสักครู่เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าสรุปพร้อมกันครับ นี่ครับให้อาจารย์ เบิ่งให้ครับ แม่นบักริ้วตัวมันขันอยู่นี่บ่ คือบ่แม่น แต่มันไหลมูเด้เนาะบักนี่ นกตัวน้อยๆนะครับตัวนี้บ่ใหญ่ ลงมาคู่ 2-3 เที่ยติด บ่หยังบ่หยังวันนี้ก็ท่าโดนเติบ
กุกเดียวอ่ะ
กุกเดียวอ่ะ บ่แม่นริ้วเนาะ แสดงว่าคนละตัว บักริ้วแม่นมันเข่าของอ้ายวะเดี๋ยวยินแต่เสียง
แม่น เสียงเห็บนั่น
ก็ก้อก้อก้อน่ะ
มันหายไปใส่วะเนาะ
พอมันบินเข้าไปในพุ่น มันออกจากของอ้ายเข้าไปในพุ่น
เอ๊ะมันออกไปได้ยังไงวะ มันซบจังหวะมันบ่มาน
กุกหนึ่งมาติ
กุกหนึ่ง
ครับผม กุกใดก็เอาละมงนี่เพิ่นว่าเป็นตอนเนาะ
เป็นตอแล้วเบิ่งปีมัน
อาจารย์สน
แม่นแต่ที่ใดตรงนี้เป็นตอเลย
อาจารย์สนว่าเป็นตอน
ผมได้ตัวหนึงตรงนี้เด้
ครับ
นี่ต้นสักนั่นเป็นตอคือการเสียงใหญ่
ครับ เนี่ย
แม่นต้น
โอ้เป็นตอ
เป็นตอ
ต้องลองเนาะ
มันก็สิเป็นตัวละ
ตาแดงดีอยู่ไหม
มันบ่เป็นแตนเนาะเป็นตอ
เป็นตัว
ตาแดงดีอยู่ครับลายใหญ่ๆหาอาจารย์ ทางจตุเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิมานบ่น้อยเนาะของอ้ายเก็บมาเบิดแล้วครับอาจารย์โยกอะ คือเก่ามายามใดกะ <laughs> รอครับรอรุ่น มาแล้วครับผมทีมงานเฮา บ่รู้มีผู้ใดมานบ่นะครับ
มีลมพายุเบิดมือ
เป็นได้อาจารย์ เป็นได้ครับ
มานอยู่
ไผครับ
มานสองตัว
โอ้
นั่น
คือโหดแท้
อาจารย์หน่อยครับ เชียงใหม่มาใหม่
อาจารย์หน่อยอีกแล้วนะ โอ้
เอามันก็สิว่าขันตัวสี่ตอน
แม่นสิได้ถามสื่อนกต่อบ่ ใช่ล่ะ นี่ครับโอ้ มานครับโบแมนโบมานเด้ครับ ปื๊ดนกจังได๋เป็นตัวใหญ่แท้ ปื๊ดลายไหม สีไหม
นกหลายอยู่บ่ต้องบ่สู
เสียงหน่อยแล้วครับ
เสียงใดครับ
นกเสียงหน่อย
อายได้ติ
แม่นครับ
โอ้ว่าแล้วครับพันเนี่ยตัวนี้มันแม่นความผมบ่ ได้อีหลีครับ สิมานแต่มื้อเช้านะอ้ายเนาะมันเข้ากันแต่บ่เหยียบติ
แม่นครับ
โอ้ ยกโป้ให้นะอ้ายนี่ โอ้เด็ดๆครับ ติดตามแน่เนาะพี่น้องฝากติดตามนำด้วยครับผมทีมงาน ทางจัตุเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดสุดยอดครับ เด็ดๆโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับพะเนี่ยที่บ่าวอีสานว่าโอ้น่าจะมันนี่มันนี่ลีครับ
ลงมาเบิ่งเพนียดเบิ่งนกก็ได้ครับ
เอานกมาเบิ่งได้บ่ไอ้
ครับเบิ่งได้ครับ
ให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่อย ใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ตา โอ้ตาหน่อยอีกแล้วครับเห็นบ่ ตาคนนี้เราบ่เคยพลาดครับ ว่าแต่เรามาครับ ดูกันที่นกต่อเด้อโอ้ตัวนี้แหงจังพี่น้องเอ้ยไล่ไหม เสียนสอก็มีครับเบิ่ง เสียงในตาเนี่ย
เสียงกลาง
เสียงกลางคาล้มเด็ด
เขาท้ายดิ
เขาท่านี่กันว่าเขาท่านี่ยกโป้เลยครับนี่ สุดยอดเนาะตาเนาะ เด็ดเด็ด สุดยอดครับผม จากตัวมือนี่1 2 3 4 5 6 7นี่ครับนกต่อหมันเลี้ยวตันมาครับเนี่ย
แม่นครับ
เลี้ยวตันเสียงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยหายากคือกันเด้ สายปลาบ่ครับ
แม่นครับ
นกปลาแท้เนาะ เสียงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวอีสานได้ยินอยู่ เห็นหอนนกเขากันครับมือเสาได้บ่เหยียบครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอย่างงามครับ
ตามตอนนกเอี้ยงน้อยนกกันกระจอกน้อยเหยียบกันลั่น
เด็ดเด็ด สมอยู่ กับการหมานมือนี่ อาจารย์ท่านอื่นเป็นไดเนาะเดี๋ยวจะไปสอบถามครับ อาจารย์เป็นไดครับเนี่ย
มื้อนี้ก็กินแห้วแล้วครับมื้อนี้
โอ้ย
แห้ว
หวานครับ
อาจารย์กับบ่หมานสิ
บ่
ไอ้เด้ทางนั้น
เขาบ่เหยียบครับ
บ่เขา
เขาบ่เหยียบ
บ่เหยียบเพื่อนเนาะ ตาเด้
ของตานี่นกต่อบ่ขันวะ
คือเป็นจังซั่น
มันบ่ขันต้องยังสิบ่ได้น้ำเขา เขาไปบ่พอสินั่นเขาไปบ่พอสิไปเหยียบ
ครับ
จับสิบ่จับงาไม้
เหลืออีกอาจารย์ท่านหนึ่งท่านไหนมาเนาะอ้ายเนาะ เป็นนั่น
นกเข้ากันอยู่
ครับ นกกำลังเข้ากันอยู่เดี๋ยวเฮารอรุ่นครับผมสรุปสุดท้ายเนาะคือเฮาสิกลับก่อนอาจารย์ สิกลับก่อนเนี่ยเนาะ แม่มันสิค่ำ ครับหมู่ผมสิกลับก่อนล่ะคันว่าจั่งซั่นก็สิปิดคลิปไว้เท่านี้อาจจะบ่ได้รุ่นกับอ้ายเพิ่นอีกเนาะ
ครับก็ถามมันตัวคนเดียวจักบาท
ถามแล้วเพิ่นยังเพิ่นเนี่ยไอ้นั่นล่ะนี่
โอ้ข้าไม้ส้าวอ่ะ
ข้าไม้ส้าวตัว
ครับจังได๋ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ คลิปนี้เฮาถือว่าผ่านอยู่ครับเชลย3ตัวมื้อนี้เด็ดๆหมาน
ดูนาก็มาอีกเมื่อได้มาอีก
งวดหน้าเนาะ เดี๋ยวจังว่ากันมืออากาศดีๆครับมื้อนี้มันลมแห้งอีหลีพี่น้องทั้งนกก็บ่หาวปานใดนกป่า
ของผมเขาเกือบถึงเพนียดแล้ว <laughs> มันหายไปไสเนาะ
ของอ้ายก็เขาเด้แต่บ่ได้เนาะของอาจารย์บ่มีเขาเลยบ่ครับ
เขาก็ค่อนเศร้า
เขาแต่เช้า
ค่อนแรงใส่บ่ได้เพราะว่า เหล็กมันหูดบ่ได้เลย
ครับ
มันเป็น
โอ้เพนียดบ่วงอ่ะ
กินบัดมันสุบก็บ่ได้เลยมันฟืดมัน
โอ้เนาะ ครับ
พอท่อนหนึ่งมันสูดบ่ได้บ่ต่อเล็กไม่เสียบบ่ท่อน
โอ้
มูนั่นสูดได้อยู่เสียบเสียบแล้วว่าเขาเสียบ เอาลูกเลย
บ่เป็นหยังอาจารย์จังเอาไหมเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจังว่ากันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับผม ไปเถอะติดตามคลิปหน้าสุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณครับที่เขามารับชมครับจนว่าจบคลิปนี้เนาะ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับ
เรียกตั้งแล้ว
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการเนาะอาจารย์เนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
เดือนนี้
นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ